สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
อะไรย่า
เราก็ยังอยู่
โอ้ hollyhock อะไร
ในสวน
นะ
นะคะ ขน
hollyhock สวยมากเลย
ต้นดาวเรืองนะคะ
เราก็ทำงานได้
นี่ เพื่อลุงช่างจะ
วันนี้ก็มีคลิปทำงานเมาะๆแมะๆนะคุณผู้ชม
ไป นะคะ พัฒนาพื้นที่ต่อไปนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ยังไม่จบไม่เป็นไรดูสัก 5 นาท
เข้ามาแล้วกดไลค์ใส่หัวใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะอย่าลืมรับชมคลิปนะคะ
ี ดูสัก5 นาทีก็ยังดี
ไม่ข้ามด่านนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ
ไม่ใช่ว่า
ให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับกันด้วยนะคะ
ตาม
เหลือ5 นาที นะ ตัดไปเรื่อยๆดูให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมเอ้ย
ไม่งั้นจะร้องไห้แล้วนะ
อย่าร้องไห้นะคะเดือนนี้ หนักหนาสาหัสมากเลย
เพราะว่าเดือนนี้เขาก็ลดค่าโฆษณาไปเกิน 50% แล้วนะเจ้าของสินค้าบริษัทเอเจนซี่นะ เขายังไม่มีงบมาลง เขากำลังแบบว่า
เสือเจ้ามันสิบ่เป็นแบบ
วางแผนการตลาดประชุมปรึกษาหารือกันว่าปีนี้จะขายอะไร มีงบค่าโฆษณาทางการตลาดกี่บาทกี่ล้านอะไรก็ว่าไป จะไปลงโฆษณาที่ไหนอัดทีวี ป้ายบิลบอร์ดตามตึกตามห้าง หรือว่าโฆษณาออนไลน์
ยังไม่มีเลยใช่ไหม
แต่ตอนนี้เขายังไม่มีเขาประชุมกันอยู่ปรึกษาหารือกันอยู่
ก็เลยไม่มีอะไรเลย
บางทีเขาก็วิเคราะห์กันว่าสินค้าตัวนี้ปีที่แล้วมันไม่ได้ตามเป้านะ อุตส่าห์ลงทุนค่าโฆษณาไป50 ล้านขายได้มาแค่40 ล้านอ้าว งบก็ต้องลดลง เป็นแบบนี้ ก็เลยทำให้ช่วงเนี้ยเดือน 1เดือน 2เดือน 3นี่แหละ งบโฆษณาอย่างน้อย ที่เห็นก็จะเป็นของเดิมๆ ที่ก็ซื้อเหมารายปีเอาไว้ อันนั้นที่จ่ายเหมาเป็นปีไว้เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระฟูด โปรโมชั่นอาหารน่ะนะ ที่เราเห็นประจำเลยแกร็บฟู้ด สแน็คแจ็ค อุ้ย เป็นยังเกาะ
ดีไปก็ของโอเคป่ะมัน
อ่ะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะหนักเกิน เดี๋ยวไปสต็อกกล้องแล้วก็พาซีเราอยู่ตรงโน้นก่อน
จะพูด
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวจะถือ
รู้ใช่ไหม
อันนี้เราให้เกียรติผู้หญิงเนาะ โอ้ล้มล้มล้ม
ตอบไว้นะ
ปุ๊เขาบอกว่าให้ไปถ่ายข้างหน้า อ๋ออ๋อ อ๋อ
ตองโดนมันจะฟังมันจะบอก
ให้เกียรติ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ
เดี๋ยวนี้เขาเท่าเทียมกันหมดแล้วเห็นไหม ล่าสุดเขามีสมรสเท่าเทียมแล้วย่ารู้จักไหม
อ๋อรู้แล้วเอาพูด
ได้ดูข่าวใช่ไหม
ดูข่าวใครเนาะบอกให้ค่อยวันนั้นนะ
สมรสเท่าเทียมก็คือว่า
เสือนี่แหละเสือนี่แหละ
เราเป็นประเทศล่าสุดที่สามารถจดทะเบียนกันได้หมด
หญิงกับหญิงชายกับชายใช่ไหม
ได้หมดแล้ว
ให้เท่าเทียมกันหมดเลยเนาะ
นี่ไหม
นี่แหละมุมนี่แหละ
นี่บอก
นะยังเกาะ
เห็นบอก เดี๋ยวมันนี่
เตียงมานี่
เอาไงนะ
ถ้าคลิปไม่ปังเราจะเปลี่ยนชื่อใหม่ วันที่5 กุมภาพันธ์เสือกับย่าจะไปไหน ขายอีกประเด็นหนึ่งเลยไม่เกี่ยวกับงานที่เราทำเลย <laughs> แหวกแนวไปเลยไงย่าเข้าใจบ่
เออ
เขาจะได้อยากดูเฮ้ย พากันไปไหนนะ แล้วปุ๊ไม่ได้ไปเหรอ
วันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่
5 กุมภาพันธ์
5 กุมภาพันธ์ อ๋อที่จะไปดูนั้นนะบอก
วันที่5 กุมภาพันธ์ พาย่าไปดูอุ้งอิงอุ้งอิง มีเก้าอี้นั่งก็ดีนะย่า
นะ
มันจะได้สบายหน่อยนะเพราะต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงกว่าจะแล้วเสร็จ
ใช่เราต้องไปหาเก้าอี้มาแล้วค่อย
แม้นไม่งั้นมันวินนะคุณลุกนั่งลุกนั่งมันจะวิน
ตอนที่เราปลูกก็ต้องใช้เก้าอี้นี่แหละ เอาถอนออก
ซื้อมาเลยเก้าอี้สัก 5 ตัว
จะมีเพื่อน จะมีว่าจะมีเพื่อนว่าจะมีเพื่อนพันแบบ มากล้าเบี้ยไม้เนาะ
ปวดเลย
ปวดเร็ว
ปวดเอว
ยืนเอียงแรงแสง
ตอนนี้เปลี่ยนท่ายืนไปแบบนี้แทนเอา
ก้มไปดีกว่า อ่า
ปวดเอวคุณผู้ชม
ทำอย่างนี้ป่ะ
กว่าจะได้คลิปหนึ่งเห็นไหม
พี่เสือทำอย่างนี้ป่ะ
เอามาเดี๋ยว
แต่ละ
ดูดูดูจอ ดูทั้งสาวทั้งหนุ่ม เอวเคล็ดหมดแล้ว
กว่าจะได้คลิปนะคุณผู้ชมชมคลิปหนึ่งเห็นไหมเบื้องหลังเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เบื้องหลังการทำงาน
เมื่อคืนก็วิ่งหาวิ่ง ไม่รู้วิ่งหนีอะไร ปล่อยก็วิ่ง
ปล่อยยางคลิปอะปล่อยยาง
ปล่อยแล้ว
หนูจะไปดูอยู่
ได้เท่าไหร่แล้ว
อย่างนี้เลยบ่
จำไม่ได้แล้วว่าร้องแบบไหน
ว้าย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 
เออประมาณนี้แหละ
ค่อยก็เลยคิดว่าอ้าวงูไล่มันเนาะ
อ๋ออยากคิดว่าเจองูตอนแรก
เจองูว่างู คิดว่าเจองูคิดว่าเสือวิ่งตามไปแล้วอะไรเสืออะไรเสือ ประตูบ้านบ้านปืนก็หัวแล้ววันนี้
ไอแอนใครไม่ได้ตั้งเลย
ไปค่ะเราก็ ไปค้นต่อนะคะ
มีแต่รถเลือกตั้ง
ก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะเลือกเบอร์ไหนเบอร์ไหน
ย่าก็กดปุ่มไม่เลือกใครก็ได้
เพราะว่าพ่อยังอยู่สกลนครแต่เขาเลือกต้องไปเลือกมุกดาหาร
ข้างล่างสุด
ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาเบอร์ไหน
ปุ๊บไปเลือกเลย เลือกด้วยนะ
ไป โอ้ยหมดแดงไป
ฮะ
หมดแดงไป
มดเหรอ ย่าเขาไม่กลัวมด
นะห้ามมดไม่ต้องเอาเอาขึ้นมาได้มันละไข่มันไปน้ำเดียวได้พูดไม่ต้องเอาเจอ
เออไม่ต้องเอาทิ้งไว้เลยปุ๊
ว่าเอา
ทิ้งไว้เลย
มันต้องเอาไปยังไง
ไม่ต้องเอาไป
ทิ้งไว้เลยเดี๋ยวมันจะไปรวมกันอยู่ที่นู่นต่อไง
มันจะไปรวมกันที่นู่น
มันย่างขึ้นไป ไปเนาะ
ทิ้งไว้นี่แหละ
มันไม่ได้หลายมันไม่ได้หลายหรอก
บอก
มันอยู่ในดิน มันอยู่ในพื้น
แล้วมันจะไปต่อนะไม่ต้องเอาไปปุ๊ทิ้งเลย
ไว้
ตัวนี้นะทิ้งเลยตัวนี้
เดี๋ยวมันจะไปเพาะพันธุ์
พ่อละบอ
มันต้องใช้วิธีเสือย่า
ไปได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวเราก็
ไปจ้า
ยากกดลง กดลง
กดลงกด
กดลง เนี่ยโอเค ต่างเลยนะเพราะว่าจะไปเร็วมาก
เริ่มไป
เอาเสือวิ่งเสือวิ่งเสือวิ่ง
อุ๊ ย
เอาเสือวิ่ง
ดูไหม
เอา
อ้าวเหยียบ
ล้มระเนระนาด
เหยียบพอ
ล้มระเนระนาดเลย
เอา
เป็นยังไงอาการ
เปลี่ยน หอบแหก
ชมยาวๆนะคลิปนี้สิ บอกให้เขาซื้อเก้าอี้มา ตัวละ30 บาท ย่าระวังมดเด้อมันมีรังของมดอยู่นะ มองดีๆนะมดมดมด
มือหนังก็จะขนก็จะเกี่ยว ขนาดว่า
โอ้ยตั้ง2 วันไม่ใช่เหรอตอนนั้นน่ะ วันที่เราขนขึ้นน่ะ2 วัน
ก็คนลงมาอีกหน่อย มันคนหลายเลยมันรังมันก็
เออเดียงด่างเด้อเดียงด่าง ยังไงเจอแล้วรังมดอันนี้ไม่เอา
เอาไปเลย
เดี๋ยวมันจะมาเพาะพันธุ์ มันเยอะนะมันเยอะเอาออกไปก่อน
นี่ก็ทิ้งไปเลย มดมันกัด
โอ้มันกำลังไข่ด้วยนี่ นี่ไม่ยากนี่
หมดแดงอันนี้กัดเจ็บไป
แมนเดี๋ยวไปเคาะกระดาษออกหมดเลยเนี่ยอยู่ในกระดาษ มันหลุดมาจากถุงอยู่ในกระดาษ อะไร
คือรวงทอง
เออมันเพาะอยู่แล้วมันออกไข่แล้ว
ดึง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 
นัดกันอยู่หน้าสไลเดอร์
ฟังจนถึง เราจะได้ไปดูจนถึง
พี่เสือกำลังกำจัด เอ้า
อ้าว อะไร
โดนแล้ว
มันก็อยู่แก่มัน
อยู่กับมันจะไปตามเอามัน
โอ้
เออ
จ้า
เอ
จ้า
อ
เจอกันที่
เนี่ยรถเนี้ยเราเข็นทีละ 8,000 ต้นนะเนี่ย เวรใครนอน
บดแดงไฟมันก็หลาย
ถ้าเกิดเปิดเรารื้อไปแล้วเจอเงินแบงค์พันทำยังไงอ่ะ
แบ่งกัน
เราไม่เอา คนเดียวหรอก ใครจะมาสั่งก็ให้เราดูผสมไป เงินมันหาง่ายหายาก
เผื่อมันร่วงนะเผื่อเสือที่ไปทำร่วงตอนนั้น
ทำร่วมตัวนั้นก็ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วเข้ามือเข้าไป
เข้ามือคน
เออ
พอแล้วเดี๋ยวไปไม่ไหว
มีหลายกว่าโมเลย
ยิ่งคนยิ่งเยอะแทนที่จะลดลงเพราะเหนื่อย
ไป
คนไปคนมายิ่งเยอะกว่าเดิม
เอาไปเลยบ่
ไปเลย 1 2 3
ตีลังกาหัวสักหัวคว่ำ <laughs>
นี่ไงมันตกหลุมทราย เมื่อก่อนมันเป็นหลุม
ประมาณกี่ต้นนะต้นดาวเรือง
โอ้ว่าเราสั่งมาทั้งหมดก็ 2,000 นะ
อ้าวเสียงตุ้ยๆมาต้องรีบนะคะพี่ใหญ่มาแล้ว มาแล้ว
นั่นเสียงอะไรนะ
เนี่ยนั่งไปอยู่เดี๋ยวนั่นเจ้า
นั่ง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 ด้วยจ้า อ๋อ อยากกินไอติมไหม ไอติมไม่มาขายเพราะไอติมเนี่ย จะเหมาสัก2 โคน ขอดู
สองอัน
ฮะ อ้าวทำไมคันนู้นมาคนเดียว
ภาษาไปเข้าห้องน้ำ
ฮะ
ภาษาเข้าห้องน้ำ มาแล้ว เสร็จเรียบร้อย เปิดข้างเลยเปิดหลังเปิดข้างเอามา
อย่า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 เดี๋ยวมันจะหล่น หล่นแตกถุงเพราะลุงแกจะเอาถุง
อ๋อเดี๋ยวมันจะนั่น มันจะไหลบ่
ใช่ใช่
ส่งต่อส่งต่อย่านั่งไป เดี๋ยวย่าหน้ามืดนั่งทีเดียวยาวๆ
นั่งแล้วก็ลุกลุกแล้วก็นั่งเป็นวิน
มันก็เป็นวิน
ใช่ถ้าลุกๆนั่งๆมันจะวิน นั่งก็นั่งยาวๆ หมดเที่ยวนี้เราก็จะพักก่อนเด้อ อยากกินไอติมยังเลยไม่มาขายนะ
แม่โทรไป
ไม่มีเบอร์
ไอติมมาเด้อ คนทำงานเหนื่อย
อืม
แล้วพวกเราก็จะได้มาถอนต่อ ถอนหันแล้ว แม่นางถอนผู้เดียวแต่บ่ได้สิแล้ว
พูดไปต่อย่า เราไปนู้นก็ได้สองสายสองสาย
อยู่ไปโลกมัน
มันจะวิ่ง แล้วเดินแล้วมันจะวิ่ง สามคันไม่ได้พัก
มันต้องท้อเนี่ย กินเราจะเอา
เอาความหัว
เอาไปอย่างนี้
มันเป็นพันธุ์ที่ไม่มีเม็ดนะเนี่ย
เขาทำนั้นไว้เลยเด้
ก็เอาแค่ดินกับถุง ต้นไหนแกไม่เอา
มันเป็นต้นพันธุ์ที่มันไม่มีเมล็ด
ดินลงโลกออกแล้ว
ก็ต้องจับมันดอก
มันก็เลยต้องทิ้งอย่างเดียว เก็บไว้ทำพันธุ์ไม่ได้
อันนี้บ่ถ้าเฮาเอาลงดินมันจะได้โดนเด้
อืม
อันนี้เฮาใส่ถุงไว้มันหดน้ำมันก็บ่อยู่ โอ้ยมันบ่ซุ่มคืออยู่ในอัน
ก็มันยังมีดอก ดอกมันจะบ่มี
หรือว่าเราจะประกาศขายไหมเนี่ย
ของมือสอง
ดอกดาวเรืองมือสอง ต้นละ1 บาท
เขาสิซื้อไปเฮ็ดหยัง
ต้องดูดอกดูไปเรื่อยๆนะอย่างน้อยได้ดินแล้วก็
เขาสิซื้อไปเฮ็ดหยัง
เพื่อเอาดิน
เสือ ถ้าซื้อมาต้องละ10 บาทหนึ่ง มันสั่นนอนกัดมันสั่นมันเลย ใส่ถุงมือ
หิวน้ำ
โอ้ย เอาไปไว้ใส่เบิดบาทนี้มันไม่หน่อย
อยากกินน้ำแดง
คือจะดู
อยากกินแดงโซดา
มะนาวก็ไม่
สั่งเขาเลยอยู่วางซื้อ อะไร
โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณ